สวัสดีแล้วก็สบายดียามเช้าๆพี่น้องมาทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมช่องแม่ตาน้อยกับคอทักทายสบายดีเนาะวันนี้จะพาพี่พาน้องมาหาเบิ่งเห็ดขาวอยู่โชนเป็นต้นของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีผู้เอาบ้านตาน้อยนะมื้อนี้นะก็เลยมาเบิ่งเห็ดขาวอยู่ในโชนเป็นต้นนี่ มื้อนี้นะ เข้าไปโกนปลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องเต็มเพิ่นก็ไปโกนปลาพี่น้อง บ้านตาน้อยก็เลยบ่มีผู้อยู่นำคอยก็เลยสิพามาว่า มาเบิ่งเฮ็ดขาวอยู่ชมเป็นต้นนะจักคิมีหรือบ่ก็ไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพี่น้องของไทยขอบใจพี่น้องของลาวเนาะ ไปพี่น้องไปบอกว่าลายจะห้างเดี๋ยวแดดสิฮ้อนบ่าวผู้พาก็ตาน้อยเพิ่นเพราะว่ามาผู้พาเมื่อคืนเนี่ยนอนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าเป็นปอดหึนนะพี่น้องไอ ให้นอนก็กินไปกินมาอยู่เมื่อคืนนี้นะ เป็นปอดหึนดุหรือว่าผู้พานะเยอะแล้วก็ตอนยังน้อยนะบ่ได้เป็นนะพี่น้องบัดเยอะแล้วบ่เป็น ก่อนที่ไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันที่เฮ็ดคลิปต่อไป ไปพี่น้องไปบอกว่าลายยายห้างเดี๋ยวแดดขี้ฮ้อนบ่าวตาน้อยเพ่นกับผู้พา ผู้พากับตาน้อยมันก็ได้มานำพี่น้องเอ้ยน้ำบ่าวผู้พาก็เป็นขี้ขยือนะพี่น้องไอนอนก็บ่ได้แบบว่า ถ้าไปกดอยู่ห้องหมอนะพี่น้องเป็นปอดขึ้นพี่น้องไอเทไอวาถ้าได้ บ่าวตาน้อยนะเป็นหวัดพี่น้องขี้มูนะว่าขนาดโลด สบายดีป้าลุงยังล่ะ
สวัสดีพี่ลุงสบายดีจ้าลุง
ไปหาเพิ่มนี่นะ
หาเห็ดขาว
ไอ้ค่ะ ไปมานี่ไปเดี๋ยวได้จีห้องง้างมาเบิ่งเห็ดขาวอยู่นี่พี่น้อง เห็นนะพี่น้อง มาผู้พาเพิ่นได้เห็น เอิ้นแม่มาปิดเนี่ยฮะ เนี่ยเดี๋ยวปิดอ่ะ เออก็พ่อจะปิดอ่ะ เห็ดก็ไปเริ่มมีอ่อนหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ความพิษความ
อ้าวหยาดเดียวละเห็นอีแล้วเปล่าโอ้เป็นเห็นอีแล้วพี่น้อง หยาดเดียวอยู่เพิ่นก็พ่อจะปิดอ่ะ เพิ่นเป็นปิด อ่ะฮีปิดแล้วนะอ่ะฮีปิด อ่ะปิด หยาดเดียวปิดเห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาวก็บ่ได้หลายดอก ต่อละช่องชามดอก ตอนนี้ก็ได้พาเดี๋ยวยางไปหาอีแล้วพี่น้อง มาผู้พาเป็นเห็นนะบอกนาง มาผู้พาเป็นเห็นนะพี่น้อง กำลังงามแอบปิดข้างๆอันปิดจะเจอเนี่ยล่ะ กำลังงามบ่แต่น้อยเป็นเห็ดหมุนนะบัดนี้ฮะ จองพี่น้องนี่เนี่ยเดี๋ยวปิดอ่ะ กำลังพอดีกินนะพี่น้องเอ้ยเห็ดขาวนะ ตอนนี้ก็ได้พาเดียวยางหาน้ำตกกระไห้นะพี่น้องเอ้ย มาแต่น้อยเป็นก็ขอเชื่อกระเตยคักเตยเนี่ยใช่ปะ ผู้พาเป็นก็ไปจังน้อยจะพักไปจังน้อยจะพักเป็นมือยางนะเพราะว่าเป็นหาจือมีเอานะเสียงหาจือเพิ่งดังนึง ยางมันนี่ก็ได้เห็นอีพี่น้องเอ้ย แต่อยู่ฉลามป่าน้ำเนี่ยมาผู้พาเป็นได้ปิดเอา เป็นงอยหอนปิดกัน
เอาเร็ว
อย่าบ่เห็นนะเห็นแต่เรา
ได้จ้ะ
อ้าวเอ็ดหาดมาละมันกำลังงามจิบจิวผัดเอ็ดหาดเลย
แม่
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ก็อ้อฮุกอ้อหาบนี่นะนี่พี่ นี่ อ้อฮุกอ้อหาบทั้งหมดแสบตากลาย อ้ออยู่หมดแสบตาอันนี้ เฮ็ดนี่เนาะ หมดแสบตาลายเท่าไรลูกเอ้ย เอ้า มันแสบตาทั้งหมดโอ้ย นี่พี่น้อง มันออกนะกูดนะ ก็ หมดครบละ แม่ตาน้อยได้เห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่นะหน่อไม้บงหน่อไม้ก็เอาพี่น้อง ไปมืดนะเห็นไปเลยเอาไปมืด หน่อไม้บงก็งามได้เพราะว่าฝนตกจะมันนะเนาะ มันก็เลยงาม บ่าวผู้พากับตาน้อยเพ่นได้นำหน้าไปก่อนพี่น้องเห็นบ่เห็นนะ เย้ บ่าวผู้พาเพ่นเห็นเห็ดพี่น้อง นะอยู่พุ่นปลาเล่าพุ่นนะเพ่นได้บนเขาเอาแล้ววันนี้ บ่ได้หลายเด้อพี่น้องเห็ดกระชงดอก
โอ้แม่รู้ไหมเอาบ่
ไม้ก็เอา ไม้ก็มีบ่ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยยี่ยางมันนี่ก็ได้เห็นอีพี่น้องเอ้ย ตัว กำลังพอดีกินข้างในพี่น้องเอ้ย งามอันนี้นะ เห็นหลายๆนี่เนาะ กำลังพอดีแซ่บ ออกมาหลายออกนิดเดียวนึง ดอกบ่ใหญ่พี่น้องดอกน้อย ดอกใหญ่ๆคือก่อนใช่ไหมเนาะ กินอยู่ตรงนี้ แม่ตาน้อยได้ยางมันนี่ได้เห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้บ่งหน่อไม้ก็เอาพี่น้อง เอ็นไปเลยก็เอาไปเมิดนะกระทะบ่ได้แกงกะเอาไปต้มเมื่อวานตาน้อยเพียนเพราะว่าตาน้อยมากินหน่อไม้ต้มนะอันต้มเมื่อวานนี่ก็เยอะมืดแล้วพี่น้องอันเลยค่อยแกงแล้วก็ค่อยต้มนะ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยได้ยางมันนี่ก็ได้เห็นอีกพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวกำลังงามเลย พอได้กินในอีโลนี่ จะได้หลายๆนี่เนาะพี่น้อง กำลังงามก็ได้ โอ้บ่หลายพี่น้องเอ้ย เอาแล้วเดี๋ยวนี่นะ นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยเห็นนี่นะโอ้มาผู้ผาก็เอิญอยู่ มาพาน้องดิน พาอัน น้องดินทาแต่เนาะก็เอิญอยู่ผู้ผาก็ได้ ตัว กำลังงามเลยพี่น้อง ตัวถ้าดอกใหญ่ขึ้นก่อนนี่สิ น่าจะพ่อผมพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบนะ อันนี้ดอกบัวใหญ่พี่น้องเพราะว่ามันขาก็ออกเนาะ กำลังพอดีแซ่บพี่น้องไอ้ช้ำนี่ หาได้หลายสิ มันบ่ได้หลายนะ พี่น้อง งามคักงามแน่ แต่น้อยได้เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ฟ้าตัวงามเลยนะ บดตกห่ำมันเนาะงามหน่อไม้บ่งเลยพี่น้อง นี่ดูมือใหญ่นี่ โคแม่งกะจี้ก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหาเห็ดขาวก็ได้ออกมาแล้วบอตัวน้อยเป็นไห้อยู่นะนี่ตัวนี้ล่ะ ชับแล้วตัวนี้ เอา อันตัวนี้กัน หุ่น เอาตัวนี้กัน แม่งกะจี้น้อยพี่น้อง นี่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  นี่บ้างนะตัวนี้อ่ะ
จะขึ้นรถเนี่ย
เลย อะไร เนาะพี่พี่พี่
นี่นี่
อันนี้นะคะ นี่อุ้ยหลายเลยล่ะ เนี่ยเก็บมาเก็บ เก็บเก็บเก็บหลายเลย นี่ แมงกะจี้ มาเบิ่งของพี่น้องในครูแมงกะจี้พี่น้อง ผู้น้องเป็นผู้เก็บผู้อายเป็นผู้ขู่ ได้ยี่บ่น้อย ฮะ
นี่มันก็จี้เงาก็ไม่มี อ่ะมันก็จี้เงา
น้องเป็นผู้เก็บเลยพี่น้องเอ้ยอายเป็นผู้ขู่ ตาผู้พาเป็นในคุจิโร่พี่น้อง อายเตะละ ย่าแล้วคุมันกะจี้คุจิโร่แล้วคุเจ็บเจอผู้หูไปทางพูน ไอ้ขู่เอา เดี๋ยวเป็นทาเบิ่งบ้าผู้พาเป็นได้คุดออกมาพี่น้องว่ามันตัวยืดช้ำเลยจิโร่นะ เอาไปหมดพี่น้องเอ้ยพี่เลือกก็เอามื้อนี้นะ ตาน้อยก็ดิน อ้ายก็ขุดจิหล่อ เชื่อจิหล่อนะ มา โอ้ ไก่กิน โอ้ ไก่กินละ โอ้ ไปแล้วไก่ คุ้งแล้วพี่น้อง ไอ้จิหล่อนะ นี่ แต่ว่าโตยังบ่ทันใหญ่ปานใดเด้อ โตน้อยอยู่นี่ เดี๋ยว ป้าภูผาเป็นขุดเมื่อกี้นี่ อันไก่กินบ่พี่น้อง ภูผาเป็นได้ขุดอีกแล้วพี่น้อง จิหล่อนะ เลิกใช่บ่ คุ้งแล้วบ่ ฮะ โย เอ็ดเชอร์มัน ผู้ไม่เอาน้ำอ้าย ตัวมันเยอะนึงพี่น้อง คุ้งแล้วค่ะ ตัวใหญ่เนาะ คุ้งแล้วเปล่า
ตัวนี้ก็อยู่พี่ ตั้ง
ผ่าดีขุดจิหล่อพี่น้อง เปิ้นอ่านคุ้งก็ได้ คุ้งแล้วบ่ ตัวเยอะอะไรตัวนี้นะ เชื่อ ไอ้เชื่อกันตา ย่ามันก็ คุยเยอะกับตัวเยอะพี่น้อง คุยน้อยกับตัวน้อย จิหล่อก็ได้ ยังดังติ คุ้งแล้วเปล่า เชื่อกันตาละ
จับผูกรอบ
จิหล่ออีกกันพี่น้อง งานบ่เห็นหูซ้ำ ลาเช็ดในขี้มูกนะล่ะ หาขุดกะปูแดงเมื่อเชื่อแกงอันเฮ็ดทาก็พี่น้องเอ้ย คิดว่าจะไปเอานั่งเล่าไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเจอหาไม้พี่น้อง คุ้งเลยพี่น้อง ปูแดง โอ้ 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 นี่พี่น้อง นี่นะ ไข่กระเตี้ยวพี่น้องเอ้ย ตากับบ่าวตาน้อยเพิ่นเอามือแล้วพี่น้องเอ้ย เชือกกระหยังนี่นะกระปูก็ บ้านของแม่ตาน้อยกะ เขาเอ็ดดองพี่น้องเอ้ย เปิดตู้เสียงดังบึ้มอยู่ ดองคู่มื้อเลยนะ บ่มีมื้อว่างเลย มื้อเลิกกระดอง โอ้ย หาอ่อน หาอัน ให้เพิ่งกิ้วเลยพี่น้อง จักสิได้หรือบ่ กระปูแดงตัวนี้พี่น้องเอ้ย กระปูแดงนะ แต่ว่าตัวมันใหญ่เลยตัวนี้นะ ตัวน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหูมันอึดนะ บ่คืออยู่นาแม่ตาน้อย นาแม่ตาน้อยหลายเด้หูมันนะ ตื้นช่ำหูนี่พอขุดเนาะพี่น้อง มันจะครบค่อยนะ เอ็ดดางับดางับอยู่ ค่อยกับบ่ยะ ค่อยย่ำครบทุกคน ค่อยเอาอันนี้ได้มันนี่พี่น้อง เอาไม้ได้ขี้เอาเลย หูนี่ตื้นอันนี้ โอ้ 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 มันสิครบค่อยได้แล้วพี่น้อง ว้าย ตัวแม่นะพี่น้องเอ้ย นี่นะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวแม่ โอ้ หนามปักมือเจ็บขนาดเลย ตัว เอาหนักมา เอาไม้หลาย คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น ตัวนี้น้อยนะ แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดกระปูนะ เพราะว่าป้าตัวฮ้อนอีนั่นนี่เฮ้อนะ ไหลอยู่ปกปกปกอยู่ แดดก็เริ่มกล้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ เดี๋ยวค่อยจะได้ไปอันเบิ่งนางเหล่าก่อนพี่น้องเอ้ย จะได้เอานางเหล่าก่อน ว่ามันสิมีหรือบ่นางเหล่าก็ แม่ตาน้อยก็ได้มาฮอดก่อนนางเหล่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะ นางเหล่าก็ยังบ่ทันยาวพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหากระปุ้งนะ เดี๋ยวค่อยก็จะได้หาเลอะเอาก่อน เอาเลอะยื้อก็เอา เอาเลอะน้อยก็เอาไว้ให้มันยื้อนะ บ่ได้อีกเลยพี่น้อง ขากับขี้แว่งพี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้ย้ายมากอใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ย่าแล้วเอากอเมื่อกี้นะ ย้ายมาเอากอนี้นะ อันนี้จะน่าจะมากพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันง่าย ง่างมันทั้งหมด ดึงเอาพบสองลูก น้องนางเหล่าที่แม่ตาน้อยเอามากินนะ ได้หลายตัวเลยพี่น้อง เก็บใส่กระยังก่อน นี่พี่น้อง นางเหล่าที่ข้อยเอามากินเนี่ยได้หลายตัวเลย ตอนเอานะข้อยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวเชือกกระยังก่อน เดี๋ยวแม่ตาน้อยได้ดึงเอาอีกก่อนพี่น้อง หนางมันพี่น้องเอ้ย ออกมาทางอันนั้นเลย อันนี้อันเบอร์ที่ข้อยเอาอันเขาก็นี่นะ จุอยู่พี่น้อง กอนี่นะจุนางเหล่านะ อ๋อ ตัวนี้บ่ได้จ้ะ ถอดอันนี้ก่อน นี่นะ เอ้า ป่งนำกับพี่ท่านพี่น้อง งัวควายกิน ทั้งควายกิน หมด งัวควายก็กินเข้ามา นี่พี่น้อง ได้หลายเติบนะเมื่อกี้นี่ก็ได้ ที่ค่อยดึงเอานะ อันงามๆ จุๆ ทั้งหมดกอนี่ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้หญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย เอานางเหล่านะ ว้า ตัวแดดฮ้อนนี่เฮ้อไรอีนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้เมือก่อน ตอนนี้อยากกินน้ำแห้งขนาดพี่น้อง แดดก็เริ่มเป็นไห้ยิบๆ แล้วแดดนะ ก่อนสิเมือก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระยังก่อนเนาะ ว่าสิได้เพิ่นแน่กระยังนะ มาเยี่ยมเบิ่งกระยังของแม่ตาน้อยพี่น้อง นางเหล่าก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเนี่ย มีนางเหล่าพี่น้องเอ้ย นางเหล่าแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้พี่น้อง กับปูแดงแล้วก็เห็ดขาว เกิบบ่าวภูผาเพิ่นก็ได้เชือกกระยัง บ่าวภูผากับตาน้อยเนี่ยได้พาเดียวย่างมือก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากระต่าอันที่อันแม่ตาน้อยขุดแมงกะจี้นะกะจี้ล้อเจอนั่น บ่าวตาน้อยเพิ่นได้กะพายเมือแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งคักๆกะเมือลุ้นกันอยู่แต่เฮิรน กะได้ย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาตะกุบเลยก็บ่ได้ถือ แดดฮ้อนอีหลี เพราะว่ามาตั้งแต่เช้าๆพุ้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถือกุ๊บ ถือไปเลย สอบมือเสือแดดฮ้อนละ โอ้ย น้ำก็เยอะพี่น้อง น้ำก็บ่ได้หินมา เพราะว่ามาคือนี่นะ ก็เลยบ่ได้หินน้ำมา บ่ว่าแล้ว บ่ว่าแล้ว บาดอันแดดฮ้อนแล้วมันสิเยอะกินน้ำมานะ แม่ตาน้อยก็ได้ย่างมาเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวฮ้อนอะไรนะ เดี๋ยวค่อยสิได้ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ไหม นี่พี่น้อง ปลาที่แม่ค่อยไปตึกนะ ตึกอันที่เขาโกนอยู่เช่นะ บ่ได้คือมานางกระปงพี่น้องเอ้ย ได้น้อยเดียวนึง แล้วแม่นางกระปงจะได้แล้ว ปลากระเบาะตัวใหญ่ๆ บ่าวตาน้อยหน้ามองอะไรพี่น้อง ว้า ตรงกว่าหน้านะ คู่หมู่เพิ่นกับบ่าวฟ้าหลายคนได้หั่น พอเดี๋ยวมาดิ้น ไปแล้ว ไปดิ้นได้ไหมนี่ เอาไป พี่น้องได้เทาะออกมาเรียบร้อยแล้ว ขยังของแม่ตาน้อยก็ยุกคุยขนาดเลย มีทั้งหน่อไม้ ทั้งนางเหล่า กับปูแดงก็มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะได้ใบนางเหล่าแกงก็มานี่ นางเหล่าเขาอ่อนนะ เพราะว่าฝนตกห่ำมันอ่อน ตีนเห็ดขาวกันพี่น้องเอ้ย ตัดจะโทยนี่ละ เพราะว่าหน่อไม้ก็ไม่ได้เอาแล้วนะ ไว้ต้มมือเบาตาน้อยขึ้น ไม่ได้ชื่อเห็ดขาว มันน้อยพอละ ตัดจะโทยเอา ขาวกัน ขากับมีเฮาอันนี้ นี่พี่น้อง เห็ดขาวแล้วก็นางเหล่าของแม่ตาน้อยก็ได้ใบแล้วเรียบร้อย เห็ดขาวก็ได้ตัดตีนแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยจะได้ล้างน้ำแกงก่อน ล้างน้ำทับ <coughs> นางเหล่าก่อนพี่น้อง ทับเอานางเหล่าก่อน มันแซ่บ มากินนะคะ มากินแม่ น้องกินไหมคะ กินร้อยนะ กินไหม
อ้าว เชิญชมชัย ชมชัยด้วย ละยาพืช
พัก พัก พักต้องมาในเด้อ หน่อยเด้อ
ล้างเห็ดขาวก่อนพี่น้อง เห็ดขาวก่อนเนาะ เดี๋ยวนึง ล้างจะโถ้ยนึง ล้างในน้ำเห็ดขาวฮะ น้องเล่าเก็บ มันเป็นฮาร์ดแล้วน้องเล่า เห็ดขาวแล้วมันฮาร์ดนี่ มันกินปลาก็ปิ้งปลากินนะวะ ล้างเชื่อหม้อเลยพี่น้อง น้องได้หลายเติบไป ได้ล้างแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยสิได้ตำแจ่วไปเชื่อ <laughs> ว้าวไปละ เดี๋ยวค่อยจะได้ตำแจ่วมาเชื่อ แล้วก็แกงนะพี่น้อง วันนี้ตำแจ่วเชื่อแกงก่อนพี่น้อง โอ้ บ่าวตาน้อยมันเอ็ดโลด หน้าโลด มีโบ่งมานี่ เอาออกมาละโบ่งตะเกือกัน มา โจกโลด ปรุงเครื่องแกงก่อนพี่น้องเอ้ย มาอยากกินข้าวนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็สายแล้ว ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ย มาคิดก็มาคิดห้ามานี่นะ เขียวแดงร้านอยู่ มันเละเลยตะนาง ทางในกินดำเอิญนะหน่อย กินดำเอิญแล้ว เชื่อเครื่องแล้วเรียบร้อย ก็ได้แม่ตาน้อยจะได้ค้างหม้อพี่น้อง ให้ลูกนะ ตาน้อยจะได้อันล้างจะนางตำก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแกงของเรามันต้องเชื่อจะนางนะ เชื่อจะนางเชื่อกระบือพร้อมพี่น้องเอ้ย ปีเรียกเขาเบอร์นำพี่น้อง จะนั่งค่อยก็ได้ตำแรกแล้วพี่น้องเอ้ยชื่อน้ำก็ มาเบิ่งหม้อแกงของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยป้าตัวน้ำแห้งแล้วนั่นโคตรพกๆอยู่ น้ำแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยจะได้เชื่อจะนั่งก่อนเพราะว่าน้ำแห้งอะนะจะนั่งก่อนพี่น้อง โอ้ยกระเบืออยู่ตะลุมผู้โลดกระเบือ มาเบิ่งแกงของแม่ตาน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยสุกแล้วพี่น้อง ชิมมันก่อนแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ ปรุงแกงหานข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวแห้งแล้ว ตอนนี้ก็สายแล้วเนาะ สายแล้วตอนนี้ เออ ตักแกงกินข้าวก่อนพี่น้อง เยอะแฮะ น่าจะแซ่บอยู่ดอกแกงมัน บ่าวตาน้อยกับไอ้รถ อืนอืนอยู่ หืม อันนี้นะ พี่น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะแกงนางเล่าชื่อเห็ดขาวพี่น้องเอ้ยมีกระปูแดงนำ มามาพี่น้องมากินข้าวเช้าแม่ตาน้อยมาโอ้ยเยอะข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้แซ่บแน่นอน นี่นี่นี่
แม่มากินแล้วแม่
อ้าวกินแล้วมั้งพี่น้องกินข้าวมา เฮ้ยก็อิ่มมากพี่น้องเอ้ย เฮ้ยจะคอยกระบาดตาน้อยอ่ะมันจ้อนไปเลย จ้ำกับปูแดง
เอาตะปืนกำตะ
แซ่บดี
ว่าเลย
บ่าวไปป่า บ่าวชวนกันไปป่าพี่น้อง
เดี๋ยวพาเอ๋
อิ่มละ
เดี๋ยวพาเอ๋
อืมอืม
ไปกินนี่
ข้าวเฮ็ด ข้าวเฮ็ดข้าวเฮ็ดจะมือเอา แต่น้อยไป มาเนาะ แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละ คลิปหน้ารอโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่